จำได้ว่าที่เฮาไปดูดวงอยู่นำกัน
ได้จ้ะ
อ้ายเป็นผู้ทาย
แม่น
เนาะตัวเป็นผู้ดูดวง
แม่น
แม่นเรื่องจริงบ่ถือเลขมาทั้งปีน่ะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น
โอ้ได้เลขมาจังไดแต่ละงวดแต่ละงวด
ฝัน หนูฝันเองต่องวด ฝันตลอด
ฝันต่องวดฝันตลอด
จ้ะฝันก็ว่ามื้อนี้ฝันแล้วมื้ออื่นสิฝันอีกมื้อฮื้อสิฝันอีกสิฝันสามมื้อต่อกัน แล้วถ้าฝันแล้ว มันสิเป็นความฝันซ้อนๆไหม แต่ว่าเลขหนูซ้อนหลายแต่ฝันสิได้แต่บนบ่มีเลขล่างบ่เคย
คันฝันน่ะสิเป็นแต่บนเท่านั้น
แม่น
ว่าเป็นล่าง ปะโทไม่แน่นอนแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของฝันน้องมี่คือว่าดวงน้องมี่ปีนี้โอ้ให้ว่าพุ่งกระฉูดเลย จังหมอดูไกลว่ามันบ่ที่ถือว่าปีนี้
แม่น แม่นงวดก่อนหนูสิไปหาเรานี่หนูถือโยหนูซื้อเลขแล้วหนูซื้อเลขแล้วมันนี่หนูก็บ่รู้หรอกว่าเราถือแดงแต่ว่าหนูถือเลขเป็นแสน หนูก็ถือเป็นแสนอีหลี
อืม
หนูซื้อเลขหนูบ่ได้ตั้งใจสิซื้อเมื่อนั้นน่ะมูนเอาเบอร์ทองมาขายให้
อืม
บอกว่า เออเนี่ย เบอร์ทองมันเป็นเบอร์สุดท้ายเด้อ
อืม
อัน มึงซื้อซอยกูเนี่ยได้บ่ว่าเพี้ยนจังซี่นะเขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่า เออเดี๋ยวกูซื้อซอยเขาก็เลยซื้อเดาๆมันเหลือเลขท้ายสามตัว519ผมก็เลยถือเบอร์ทอง
อืม บ่
แม่น
ตรงๆตัวหั่น
แม่นตรงๆ90 บาทพร้อมเลยบ่หลาย
เบอร์ละ90
แม่นบ่มันหมายว่าเหลือสามใบ
อืม
มันก็เลยว่าเหลือ519สามใบมึงซื้อซอยกูแน่
อืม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 
ก็เลยบอกว่าป้าดเพียนกูคือซื้อเลขวันนี้กูไม่ต่อซื้อดิมึงซื้อซอยกูเนี่ยได้บ่เหลือสามใบกูขายมึงเนี่ยกูหาไอ้ไผก็บ่มีผู้ใดสิเอาคือบ่ายโมงแล้วมันสิปิดเลขส่งมันบ่
อืม
แล้วก็เอามาสั่นกูสิโอนเงินให้
สามใบ90
ใบละ90
อ๋อ
ใบละ90
โอ้ได้ใบได้30,000กว่ามันตัวนี้
บ่เป็น30,000กว่ามีได้ทอง 3 บาทเออว่ามันบ่เป็นเบอร์เงินมันเป็นเบอร์ทอง
อ๋อก็มาตีเป็นเงินก็เลยได้แสนกว่าบาท
แม่นประมาณแสนกว่า ไอ้แม่มันถึกใต้ดินประมาณ40,000ประมาณแสนกว่านี่เลยแสนนี่
ดวงดีคัก
วันนี้แค่แรกซื้อถือเลขบ่กล้าบอกแฟนดิว่าเจ้าของบ่ถือ
ค่ะ
อืม
อันนี้แฟนก็ได้ว่าเอาเบอร์ทองมาตรวจตู้สั่น
อืม
ก็เลยเอามาตรวจ ตรวจแล้วหมู่ก็เลยว่าเพี้ยนอีกจัก2-3 มื้อเดี๋ยวกูส่งทองไปให้เด้อ
อืม
ก็เลยว่าเออเขาส่งมาก็เลยว่าตัวก็ไม่คิดว่าเจ้าของสิถือหรอกวันนี้ก็เลยว่าป้าดกูถืออีหลีหลังจากเขาส่งทองมาฮอดมันก็ไปตลาดมันบ่
อืม
แล้วก็ไปพ่อกับนภันบ่เออวันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่ามาดูดวงเทละงางขึ้นไปเลยเด้
อืม
งางไปแล้วกูมีเงิน300กว่าบาทก็เลยงางขึ้นมาวันนี้ก็เลยว่าอุ้ยไก่มึงอย่าหยิบหลายได้เด้อกูมีเงินเด้อกูมีเงิน400ก็เลยว่าสิไก่ก็เลย
คิดในใจ
ไก่ก็เลยหยิบให้280
เออ280แม่น
ก็เลยว่า เออ เอาหยิบก็หยิบ กูสิซื้อเลขที่กัน แต่ว่าเจ้าของนี่มักสองงวดนี่เจ้าของมัก 72 อยู่แล้ว
โอ้ 72 นี่ได้แล้ว
แม่น มีฝันได้ 72
เป็นฝันต่อกันสามคืนที่ว่านี่
แม่น
ฝันอีกแล้ว
แม่น
72 บ่
แม่น แม่น แต่ว่ามีฝันได้ 72 แต่ว่ามีบ่รู้ว่าเข้ากันกับเลขอันไก่น้อยบ่ เพราะว่า
เนี่ย คือว่าจั่งซั่น
เพราะว่าเอากลับมาจากลาวแม่นบ่ โพยหาย โพยเลขหาย
หมายถึงไอ้ที่ลาวให้มาน่ะ
แม่น หาย หาย แม่น แต่ว่าลาวบอกว่าให้โทรกลับมาหาเฮา
บ่
แม่น แต่ว่าลาวบ่เคยบอกคนอื่นแล้วว่า ลาวบอกหนูมื้อนั้นน่ะ ลาวนั่งบอกเลยเด้ ต้องโทรกลับมาหาเฮา ลาวว่า เฮาถืกชะตากับตัว
ชนะทุกสนาม
แม่น นี่วันเสาร์นี่หนูสิไปตีหมูมวน
ไอ้เรื่องของเรื่องนี่เลี้ยงไก่ตีบ่เดี๋ยวนี้
แม่น ขายไก่
โอ้
บ่แม่นว่าขายโดยเพราะเฮาเพาะนี่นะ คือแบบว่าเฮาซื้อนะ ซื้อด้วยความมัก มักเราก็จ้างเขาเพาะ จ้างเขาเลี้ยงให้
โอ้ จ้างเขาเลี้ยง เวลานั้นก็เอาไปชน
แม่น นั่นก็เอาไปชน แต่ว่าเจ้าว่าหนูว่างวดนี้น่ะ หนูมัก 72 มักอีหลี มัก 72 ก็เลยคุยกันกับแฟนว่า เดี๋ยวสิลองโทรหาลาวลองเบิ่ง ถ้าเลขเข้ากันที่ลาวให้ แต่ว่าเลขหนูหายอีหลี หนูก็ยังงงว่าเลขหาย แต่ว่าหลังจากหนูกลับมาหาจากลาว หนูสิสอนให้ฟัง มื้อแรกหั่นเป็นผู้ชายใส่ชุดไทย มาหา เดี๋ยวเอาเงินมาให้หนูนะ 27 บาท มื้อที่สอง มากับเด็กน้อยผู้ชายคู่หนึ่ง แบบว่า คู่หนึ่งแบบว่า เขาเอิ้นหยังเกาะ คู่หนึ่งเพื่อซื้อ เขาเอิ้นอิหยังวะ เป็นคือจั่งกุมารน่ะแหม แต่บ่แม่นกุมารน่ะแหมน่ะ เออ เราบอกว่า
ลักยมบ่
ประมาณคล้ายๆ ลักยม หนูก็เลยว่า เฮาบ่เลี้ยงของพวกนี้ติ มา แต่ว่าในความฝัน แต่ว่าคือจั่งความจริงนี่แหละ บัดนี้ก็เลยบอกว่า โอ้ แม่บ่เลี้ยงตัวเด้ ตัวสิไปอยู่ไสตัวก็ไป หรือตัวมาบอกแม่ไปทำบุญบ่ เลยว่าจั่งซี้นะ มันก็เลยว่า แม่ งวดนี้นะ หนูจะเอาหวยมาให้แม่ ว่าซั่น
นั่นน่ะ
เออ หนูก็เลยว่า เออ เอาก็เอา แล้วหนูก็ตื่นเลยบัดนี้ มื้อที่สาม มื้อเช้านี่ขอนสิแจ้งก็เลยฝันว่า นางก็มาอีก นางก็เลยว่า แม่ งวดนี้ซื้อเลย ว่า หนูมักนี่ 72 นี่ แม่ซื้อเลย แม่ซื้อเลย นางก็เลยบอก บัดนี้ก็ฝัน ก็เลยบอกว่า เออ ถ้า 72 ก็สิซื้อ ก็เลยบอกว่าจั่งซี้ นางก็เลยว่า ถ้าแม่ถืกน่ะ แม่ซื้ออันนี้มาให้ได้บ่ ซื้อชุดไทยมาให้ลูกได้บ่ อยู่หม่องเก่าหั่นว่ะ ก็เลยว่าได้ เดี๋ยวซื้อไปให้
โอ้
น้าพันธุ์เคยได้ยินปั๊มน้ำมันอยู่ดอนเขืองบ่ จักบ่ รู้จักบ่
เออ เพิ่นถืกเลขประจำนี่หั่น
ไม่ใช่ หนูไปอยู่นั่นน่ะ หนูไปอยู่นั่นน่ะ หนูได้เลขนำเพิ่นน่ะ
บ่
บ้านนั่นถืกเลขนำหนูบ่ต่ำกว่าเป็นล้าน
บ่
แต่ละงวดแม่น หนูไปอยู่ ถามเพิ่นเลย ซอยนั่นก็เจ้ารู้จักหนูเบิด
บ่
แม่น หนูให้สามตัวตรงเป๊ะพร้อม
บ่
แต่ว่าหลังจากหนูบ่ได้ไปเฝ้าปั๊มนั่น หนูก็บ่ได้หวยอีกเลย แต่ว่าถ้าเพิ่นอยากให้เฮาไป เพิ่นสิมาหาเฮาเอง คือจั่งงวดนี้ล่ะ
นี่สิแม่นนำมาแต่พุ่น
แม่น เพิ่นถืกชะตากับหนู ถ้าเพิ่นอยากให้เพิ่นสิมาเอง คือจั่งงวดนี้เพิ่นมา เพิ่นอยากให้ แม่น หนูก็เลยคิดว่าแม่นมันก็ต้องเข้า แต่ว่าก็ดวงไผดวงมันน่ะเนาะ แม่น แม่น แต่ว่าผู้ใดมักจั่งใดก็ซื้อเอา แต่ว่าเว้าพื้นหนู หนูก็ว่า 72 นี่ล่ะ แต่ว่า
บ่
แม่น หนูก็มักคือกัน ว่าได้ซื้อ
72 27นี่เนาะ
แม่น
27
แม่นแม่น
วันนี้เฮ็ดจังไดเขาสิได้เลขไก่น้อยเนาะบาดนี้เนาะ
เอาจังไดล่ะ
เฮ็ดไดโทรหาเพิ่นนี่เด้อผู้มีเบอร์เด้อ
ได้ได้ เดี๋ยวหนูโทร
โทรหาเพิ่น
ได้ เดี๋ยวหนูโทรให้ ถ้าได้จังไดเดี๋ยวส่งให้
ส่งให้เด้อ ส่งให้ทางเฟซเด้อ
ได้ได้ได้
เพราะว่าเป็นหมู่กันครับ
แม่นแม่น เป็นหมู่กันกับเยลี่อยู่ อัน เคยเห็นคุยกันในเฟซในหยังอยู่ ต่อไปคอมเมนต์เราเตือนอยู่ เดี๋ยวหนูส่งให้ แต่ว่าหนูสิคุยกับเราอยู่ เพราะว่าเขาบอกกับหนูนะว่าแฟนคนนี้สิพาหนูห่างอย่างนี้แล้วว่า แต่ว่าแฟนหนูแต่แปลกดิยาเล่ สิพาห่างมามี แต่ว่าบ่สนับสนุนการเล่นพนันเลย บ่เข้ากันเลย แฟนหนูบ่เล่นการพนันเลย ไม่ชอบเลย
เขาเอิ้นว่าดวงมันสู้กัน มันค้ำกัน
น่าจะแม่น มา แต่ว่าหนูไปตีหนูบ่ได้ไปเองเด้ ก็จังไปตีไก่เห็นบ่
ไปกับไผซั่น
ฝากเงินไป
อ๋อ
ฝากเงินไป
เล่นมาฝากเงินไปเอา
แม่น
บ่ได้ไปตีเอง ไปเบิ่งเอง
บ่เคยไปเบิ่งเอง
ไก่เฮาอยู่
ไก่เฮา ไก่เฮาเปรียบคู่เอง เฮ็ดทุกอย่างเอง แต่ว่าจ้างเขาไปเฝ้าหม้อ อีมันสิมีอีกคนนึงที่เป็นน้องบ้านนี่แหละ อยู่นำกัน เขาบ่ได้เมียบ้านนี้ ก็เลยมาอยู่นำกันก็เลยเปรียบไก่เปรียบหยังเขาสิมาหา แต่ว่าถือ แต่ว่าจังว่าป้าด ทั้งมวลนี่ ถ้ากูตีไก่ชนะเองเลย แสดงว่าแม่นความเราเป๊ะเลย เพราะว่าก่อนที่หนูสิไปหาเรา หนูตีไก่มาน่ะ 110,000
หนู มื้อใดสิตีน่ะ
วันเสาร์สิฮอด
โอ้ วันเสาร์สิฮอด
ไปตีไสก่อ
หมูมุ่น
บ้านหมูมุ่น
แม่น หนูก็เลยว่า เดี๋ยวสิลองเบิ่ง
สิลองเบิ่ง
แม่น
บัดนี้ในส่วนเลข 72 ที่ว่านี่ ให้มาให้ตัวเดียวกันแขนสั่นเลยบ่
แม่น เพิ่นให้จังซี่ตลอด
มักบ่หั่นนี่
มัก
ตัวเจ้าของเอง
หนูมัก มักตัวเลขตัวนี้มา บ่ แม่น ถ้าหนูฝันสามคืนต่อกันคือหนูมัก หนูซื้อเลย แต่ว่าตอนนี้เจ้ามือบ่ทันได้เปิดโพย
บ่
แม่น
เอา
มันก็เพิ่งเลขเพิ่งออกเนาะ
แม่น
ก็เลยค่อยว่า
ก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ
แม่น ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่เสียหาย เพื่อ
เพื่อน้องมาให้โชคเนาะ
แม่น เพื่อดวงสมพงษ์กัน แต่ว่าเขาก็อยากได้ชุด เขาก็น่าจะให้
อยากได้ชุดไทยสีเหลือง
ชุดไทยแม่ บ่ ของเขาเป็นสีเขียว
อ๋อ สีเขียว
อยู่ที่นี่เป็นสีเขียว
โอ้ ชุดไทยสีเขียว
แม่น
โอ้ย แต่ว่าคือเสียดายเลขไก่น้อยตัวเนาะ ตัวใดเนาะ
โทรไปบอกในเด้อ มื้อแลงถ้าได้ความคืบหน้า
ได้ เดี๋ยวโทรหา
ลองโทรหาเราเด้อ
ได้ ได้ เดี๋ยวโทรหา
แชทไปบอกเลยเด้อ
จ้า ได้ ได้ ได้
โอ้ย
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก
อ๋อ เสียดาย ก็ตั้งแต่เพิ่นให้มาก็บ่ได้เปิดเลยบ่
หมอบ่เคยเปิด
โอ้
หนูเป็นคนที่แบบว่า ถ้าหนูจะซื้อมันสิมาเอง แม่น หนูจะเป็นเลขที่แบบว่า ถ้าฉันจะซื้อคุณจะมาเอง บ่ต้องไปแสวงหา บ่ต้องไปกาก บ่ต้องไปเฮ็ดตามเขาเจ้าเฮ็ดแบบเก่งโพ้ยนั่นนู่นนี่ บ่เคยเก่ง
คนมีเส้นเนาะ
แม่น แม่น แม่น
เอิ้นว่าคนมีเส้น
อันอยู่ดอนเขืองเนี่ย นู่นให้งวดหนึ่ง เขาเจ้าถืกเบิดเลยอำเภอเดียว ให้เลขตัวเดียว อัน 068 งวดนั้นที่ออกบนสามตัว
โอ้ 068
แม่น งวดนั้น หนูให้หมดเลย บ้านหนองเขียงถืกเลขเบิดบ้าน มาบ้านโพ
สามตัวตรงมันก็ได้ผู้ละหลายเนาะ
แม่น บัดนี้เขาเจ้า ป้าด ตัวได้เลขมาแต่ไส ตัวคือแม่นแท้ ก็เลยว่า บ่รู้แล้วฝัน ก็เลยบอกว่าฝัน บ่รู้ว่าเป็นอีหยัง ก็แค่ฝัน ก็เลยลองเบิ่งแล้ววันนี้ลองเบิ่งเพื่อดวงนำกัน แม่น เพื่อดวง
อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ โทรหา
ได้ ได้ ได้
คันในกรณีจังไดเนี่ย บ่แน่ละครับ ไปนี่อาจสิพ้อแล้วก็ได้อันนั้น
เนาะ
เลขบินเลขอันนั้นนะ อาจสิพ้อก็ได้
อาจบ่แน่ เพราะว่าตั้งแต่ได้เบอร์แล้วมา หนูก็บ่เคยเปิดโพยใบนั้นอีกเลย
บ่ แม่น เลขท้ายเบอร์แล้วจำได้บ่
จำบ่ได้
บ่
คือบ่ได้เปิด แค่เปิดแค่โทรเที่ยเดียวแล้วก็บ่ได้เปิด หนูคือหนูเป็นคนที่แบบว่า ถ้ามึงจะให้กูถืก คือกูจะถืกเอง
โอ้
เออ จะเป็นแบบนั้น คือแบบว่ากูซื้อถิ่มๆ
เออ
เออ ถืกก็ถืก บ่ถืกก็
ดวงมันเฮง มันให้มันเฮงไป
แม่น แต่ว่าหนูสิเป็นคนที่ซื้อเลขบ่กลับ ซื้อเลขตัวเดียว
ถืกก็ถืกตรงเลย
72 กับ 427 นำแน่
บ่เคยซื้อเลขเจ็ด ถ้าให้ 72 ก็คือซื้อ 72 ถ้าให้ 27 ก็คือซื้อ 27
ตอนนี้ให้ 72
แม่น ให้ 72
จ้า ก็กลับไปนำเนาะ คันผู้ใดมักเนาะ แม่น กันไว้จักหน่อย
แม่น กันไว้บนล่างไว้
ค่ะ
แต่ว่าโดยตัวส่วนตัวหนูมัก 72 บน
มัก 72 เม็ดเดียวเนาะ
แม่น
บนพร้อมตัวนี้
บน
เรื่องข้าวเนาะ
บนใช่
ค่ะ
บนเน้นไปที่
72 บนเนาะ
แม่น
เอาเขียนไว้
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่เสียหาย
อ่ะ ตามนี้แหละ ขอบคุณน้องหลาย ๆ ที่ให้แนวทางตัวเลขเฮา จ้ะ ถึงมื้อนี้เฮาสิบ่ได้ตัวเลขของ
ไก่เนาะ
ไก่น้อย
ค่ะ
เนาะ มันเสียไอ้เรื่องของเรื่องน่ะแต่เฮาก็ยังได้ที่เด็ดมาอยู่คือ
แม่น
72
แม่น
ค่ะ
เนาะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่เสียหาย ลองเบิ่ง บ่เสียหาย
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ